ครับ FC นะครับ ยินดีต้อนรับท่านเข้าสู่ช่องชีวิตการทำงานครับ เอามาดูช่างเขียวกินข้าวครับ เอ้ย บาดเนี่ยพี่น้องเอ้ย ตัดอ้อยผ่าแดดมื้อนี่ <laughs> ลมก็ลมมาอยู่แล้ว ลมบ่เย็นเนาะ ลมฮ้อนไหม แล้วผมไปสับหญ้าคาอยู่ไฮ่ตายดีครับ เอาเขาเจ้าอันไปไถอันหัวร่องให้อยู่หั่นสองคลอง พันสาม คูโบต้า M9000 น่ะ เขาอยู่เด้ เสียงว่าเป็นน้ำผัน <laughs> มันหลายผันโพด
เอาเก็บมาไปเผาบ้านเขา อยู่บ้านเขา
เอานี่ครับ นี่ก็มารับงานนะครับ นนท์ รถไถจอดอยู่นนท์ครับ
ไปถ่ายถ่ายเลยตัว
อ๋อ ถ่ายเจ้ากินข้าวอีกแล้ว กิน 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 <laughs> กินข้าวปลา กินข้าวปลา มีต้นหยัง ต้นเตี้ยบ่นี่ เห็นบ่ แม่นนะครับกันเนี่ย
เออ แม่น
โอ้ ไม้แต้ แต้ใหญ่หน่อยเนาะ ไม้แตร่ ไม้แตร่
เออ บ่ข้อน้ำเลย
อ๋อ มีฮอดข้อน้ำ
เออ นี่ดิ กูบ่เคยเห็นงานนั่น โอ้ หมากต้นนี้แซ่บเด้นี่
มันเป็นจังได๋ข้อน้ำล่ะเนี่ย
อ้าว ข้อน้ำคือบักเงาะแหม
โอ้
คล้ายๆ บักเงาะล่ะ มันแตกออกข้างในสีเหลือง
โอ้ อันนั้นน่ะ หมากกันนั่นเฮาน่ะ
เออ บักเงาะ เออ บักเงาะป่าน่ะ
บักเงาะป่า เขาเจ้าเอิ้นหมากหยังล่ะ
ฝั่งละสามหน่วย สามหน่วยเห็นบ่ มันจะกินหวานๆ สมๆ เหนียวๆ ติดปากดอก เหนียว
บ่คือบักเงาะ ไอ้บักข้อปกติเฮามันบ่
เออ บ่ อันนี้มีขน
นี่มีขน
ต้นมันคือกันนั่นน่ะ แต่ว่ามัน อันนี้ต้นหน่วยมัน ออกมาคือบักเงาะ
กินหมดหัวป่า
แต่ว่ามันแตกออกมาสุก มันสิข้างในสีเหลือง
มันบ่แม่นคือจังหมากนั่นบ่ เหรอ หมากหยังก็ล่ะ
สีคือเงาะ
บ่ โอ้
คือบักเงาะ
สร้างว่าใช่เนาะ
มันคือบักเงาะ
มันก็แตก
นึกภาพบ่ออกเลย
นะครับ มันสุกมาแตกออกมา บัดนี้มันสิแตกออกคือฝ้ายเนี่ยเห็นปะ คือหมากฝ้ายน่ะ พะเยาะพะแยะ
ไอ้ในมันมาขั่วกินได้ปะ
แต่ว่าในนี่บ่เคยขั่วกินนะ แต่ว่าอันกินอันต้นนี้มันแซ่บกว่าหมู่เลยแถว
ต้นนี้เห็นปะ โอ้ นี่นะครับ
พุ่นพุ่นพุ่น
เออ เฮ้ยกัน <laughs> มันฮ้อนแดด <laughs> แล้วมันออกดอกกันต้นอ่ะ ขนาดงามดำมันออกดอกกันต้น
เออ นั่นแหละ น้อยๆ ก็
ดอกคล้ายๆ
ช่วงเก็บเห็ดนี่นะ
ดอกคือยังดอกบักข้ออยู่หน่อยเนาะ
เออ คือบักข้อล่ะ คือกันเบิด ผิดแต่หมาก
ผิดแต่หมากเนาะ เอา
เออ ข้อหนาม ข้อหนาม
เอา ทีมงานเริ่มอายกินข้าวแล้วบัดเนี่ย เริ่มปิดฝาของเขาแล้วบัด <laughs>
มีหลายต้นเด้อมีหลายอย่าง
นี่หลายอย่างกันวะ
นอกจาก
ในพ้นเดียวเรียนวะโอ้
ต้นเดียว32อย่างเลย
รวมฮิตเลยตัวนี้ไหม
เอาไปให้ใกล้ว่า
ผักกระดอกกระเดาก็มีโอ้
เจ้ามันแน่นะ
เดาก็มีแต่นั่งก็มี
แล้วตก
เหี้ยอย่างนี้
ผักเอามาให้กิน
แสดงว่าพ้นนี่บ่กล้าบ่มีผู้ใดเอาลงบ่ได้
โอ้ยเดี๋ยวว่าคนมีเจ้าของเอาไว้นี่ละ
ของแท้
ของแท้อยู่นี่
ของแท้
จากแล้วเมื่อเช้าเดี๋ยวเขาให้กินก็
จะมั่วเลยเจ้าจะมั่วเลย
อืม
ไปขอที่เจ้า
อื
อ้าวเพิ่นจะขอเลขคือบ่ไปขอ
ม
ต้นมันมาลิ้นไม่นี่
อ่ะนี่ครับ
อยู่หน้าสี่ต้นนั่นน่ะ
โอ้สภาพนะครับความแห้งแล้งนะครับช่วงนี้นะเออ
พอได้ได้ใกล้หวย มื้อวันโกน เอา มื้อวันโกนน่ะพอได้เนาะวันพระน่ะ
เออไปขอที่เจ้าจะเขียนน่ะ
เวลา
เอา
หวยออก
อยากรู้
หัวหาเลขก็หาไป
ไม่มีจริง
อ่า
ก็
เออเดี๋ยวเรียนถามทงว่าเจ้า
ดอก
บ่มีดอกนอนฝันดีบ่แม่นสิจิพง
โอ้ยหลับไม่ถึงเด็กนอน
เออ
เพราะนั้นได้เขาว่าอยู่ คอยฝันตอนเพราะว่าเขาย่างกลับไปตั้งแต่
ได้เท่าติ
เขา
นี่
ย้ายกันตาย
มันแม่นในบักแต่อยู่บ่นี่
บ่แม่นดอก
นี่แม่
ย้ายกัน
โอ้ได้บักเตี้ยเลย
เออแสดงว่าต้นบักแต่
บักเตี้ยนี่ต้นหนึ่งเทิงไอ้เคียนี่บ่แม่นเนี่ยมันบักเตี้ยเด้อคนหนึ่งเทิงคนนี้จังสิแม่น
เออมันสิมีต้นนั้น
อ่า
เอามือ
อิหยังบักกู
เก่ง
เออนะ
โอ้บ่แม่นสิว่าแม่นบ่
ทำไม
นี่เคียนี่มันหยังออกหน่วยอยู่น่ะหน่วยเต็มอยู่นั่น
อยากว่า เกี้ยหมากอิหยังบุ
เคียหมากหยังมัน เอา FC บ้างกันนะ
ต้นเกี้ยหยังเนี่ยนี่เกี้ยนี่แต่พร้อม
อันนี้มันคือต้นอะไร FC นะครับเนี่ยโอ้ยรู้จักก็บอกมาหน่อยนะครับเนี่ยนะนี่นี่นี่ นี่นะลูกมันนะนี่นะครับนี่นะ นะครับเป็นใบนะครับนี่ใบนะครับ
หมากอันนั้นของคนจะมาหมากอ้วน
ตรงพุ่มอย่างนี้เลยนะครับ อ๋อมันขึ้นนะครับเป็นเถานะครับเนี่ยเถาใหญ่ๆนะครับเนี่ยเถานี่นะนี่ มันคือเกียร์อะไรครับเนี่ย โอ้เป็นลูกด้วยนะครับ
เอาหน้าตาเราไม่ต้นยิ้วต้นยิ้วหนัก
โพนเดียวมีโอ้หลายต้นเลยนะครับเนี่ย อันนี้ก็ มะขอน้ำนะครับเนี่ยนะกำลังออกดอกนะครับนะ ขอน้ำนะครับเดี๋ยวมาดูว่าลูกผลสุกจะเป็นยังไงนะครับช่างเขียวบอกแล้วนะ ว่าอร่อยครับผลอร่อยมากนะ นะครับนี่คือความหลงเหลือนะครับของสภาพป่านะครับนะหลังจากที่ นะครับบุกเบิกนะครับทำเป็นแปลงไร่เนาะตรงนี้นะครับเนี่ยเอาต้นสภาพเก่าป่าก็ยังมีให้เห็นอยู่นะครับ ผืนป่าเก่านะครับ ตอนนี้ก็บุกเบิกเป็นที่ อยู่ทำมาหากินเรียบร้อยแล้วนะครับ โอ้ ร้อน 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 อากาศร้อนมากนะครับ FC วันนี้นะ นี่ก็พันธุ์อ้อยครับนี่นะ จะไปปลูกให้กับเกษตรกรนะครับ วันนี้ช่างเขียวมารับงานนะครับ นี่ นี่ครับบรรยากาศกินข้าวไร่นะ
เบิ่งตัว แซ่บบ่แซ่บนะ มีแมงขี้นากเนี่ย
ลังนั้นบ่ทันได้ไปเอา เฝ้าใส่แว่นตาเอาไปให้พ่อเฒ่าว่ามื้อแลง
เด้อ
จะไปพ่อเฒ่าเย็น
นะ นี่ครับบรรยากาศนะครับ
หน้าพ่อหน่อย
โอ้ บรรยากาศนะครับ ฝุ่นวีดีเยอะเลยครับ ฝุ่นPM นะครับ ที่เราไปถ่ายที่ผาขาวนะครับ ให้ FC ดูแล้วนะครับ ตกช่วงบ่ายช่วงเที่ยงมาก็อยู่ที่อำเภอหนองหินนะครับ ตอนนี้นะ FC ข้างบ้านของท่านเป็นเหมือนกันอย่างนี้ไหมนะครับ ก็คอมเมนต์มาบอกด้วยนะครับนะ สภาพอากาศนะครับ
สองสามมื้อผมก็
เอา นี่ครับ กินข้าวป่านะครับ อร่อยนะครับ ข้าวป่านะ
ข้าวป่าอยู่หัวป่าอยู่
<laughs> เอาโดนบ้างจากบาทด้วย <laughs> โอ้ นี่ครับ เอา นี่
ปลาแซ่บ ผักก็เป็นถุง
โอ้ เดี๋ยวแซ่บอยู่ดอกเนาะ
ผักอะ พูดอะ
โอ้ย ผักกะสาใจคักพุ่นนะ <laughs> เออ
ผักมันเนี่ย ผักก็ได้ สองถุงสามถุง
นี่มันยังเราปลูกเองได้
ตายแล้วล่ะ เซากินดอก
เอา <laughs> อิ่มแล้วบาดเนี่ย
มือจนเหลี่ยมหมดเลย สองข้างเลยแม่นดูด
โอเคครับ คลิปนี้ไว้แค่นี้ครับ เดี๋ยวไปต่อนะครับ ในคลิปปลูกอ้อยนะครับ คลิปนี้ไว้แค่นี้ครับ สวัสดีครับ